จะต้องเกี่ยวข้องกับ เรื่องราวของประเทศชาติ แล้วก็เกี่ยวข้องกับความสมานสามัคคี แล้วก็เกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในกองทัพ เราหวังว่าถึงเวลานี้แล้วใครทำการบ้านกันมากน้อยแค่ไหนเพียงใด กองทัพไทยยังคงอยู่ แต่อยู่เพื่อให้คน respect หรือว่ายอมรับ หรือว่าอยู่เพื่อให้คนหัวเราะเยาะ หรือว่าอยู่เพื่อให้คนได้รู้ว่าประเทศไทยมีเพียงแค่ทหารเท่านั้นเอง แต่ว่าเนื้อหาของความเป็นทหารเนี่ยมันกำลังจะถูกย่อยสลายไปด้วยอารมณ์ความคิดของบุคคลที่มีอีโก้มีความต้องการที่แตกต่างกัน อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็ยังคงเป็นสถาบันอันสำคัญที่ทหารควรที่จะต้องตระหนักและยึดถือไว้ ใช่ไหมครับท่านพลเอกกิติครับ
ใช่คุณดอน
ดังนั้นก็ขอให้กองทัพไทย เป็นกองทัพที่ถูกใจประชาชนไม่ใช่ให้ถูกใจ ใครบางคนใช่ไหมครับ วันนี้รายการนานๆทหารพูดที นะครับโดยผมดอนแดนสวรรค์พร้อมด้วยท่านพลเอกกิตติรัตนฉายาอดีตแม่ทัพภาคสี่ทหารตลอดชีวิตนะครับ ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสามทุ่มถึงสี่ทุ่มวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มอบพระผู้เสวยสวรรค์ แขนมอบถวายทรงทัน เถิดลา ดวงใจ มอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์ รักข้า มอบไว้ แก่ตัว มโน มอบพระผู้เสวยสวรรค์ แขนมอบถวายทรงทัน เถิดลา